สวัสดีครับวันนี้ มากินขนมกัน ฮะ กินกัน ผมชอบมากอร่อย ลักษณะเป็นวุ้นครับ อร่อย นี่ผมกิน ทุกคนจะหาซื้อได้ที่ ผมไม่รู้นะครับ ผมไม่รู้นะคะว่าหาซื้อที่ไหน แต่ มีคนหนึ่ง มาให้ผม นี่นะครับ ผมก็เลยมากิน เซเว่นแน่เลย เขาหาที่เซเว่นนะครับ เซเว่น เดี๋ยวกินให้ดู ตากล้องเห็นปะ นี่ กิน อร่อย มีหลายรสเลย เดี๋ยวครับ อันที่หนึ่ง รสนี่ อะไรก็ไม่รู้ อันที่สอง รส มะม่วง มะม่วงรสมะม่วง อันที่ สามรส มัง อะไรก็ไม่รู้รส แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นดูมือผมก่อน รสมังไม่รู้รสอะไรก็ไม่รู้ แตงโม แตงเมนะครับ ไม่ใช่ มากินกันก่อน ปกติ วุ้น ทุกคนครับ ปกติวุ้นพวกเนี้ย มันอะ ผมกินไป2 อันนะดิ ผมกินไป2 อัน ผมให้พี่ ผมรสส้ม ของผมรสลิ้นจี่ มากินกัน ก็เลยเหลือแค่นี้เอง ที่ผมกินรสองุ่นครับ องุ่น อร่อย ผมกินไปครึ่งลูก เดี๋ยวไปเอาเก้าอี้ค่ะ จะไม่ค่อยเห็นผมเห็นแต่อยู่ จ้าเอ๋ผมยืนนี่ ผมตัวสูง กินกะ ไม่พูดเยอะกินนะ เอาวัน กินใกล้หมดแล้วกินใกล้หมดแล้ว ใกล้จบแล้วครับ ปังเหรอ อือหือ วุ้นอะ เปรี้ยว หวานอะ หวานอะ หวานครับหวาน อือหือ ทุกคนที่บ้านผมมีหมาครับ มีเลี้ยงหมา หมา วุ้นเป็นภาษา อิ่มแล้วอ่ะ ว้า อิ่มแล้ววะ เดี๋ยวน้ำหมดก่อน ไปดูผมล้างจานกันดิ ไม่รออยู่นี่ก่อนรออยู่นี่ก่อนเดี๋ยวผมไปล้างจานเร็วๆให้ เสร็จแล้ว ไปล้างละไปชม ไปชมห้องผมกัน ไปชมที่โรงเจ แต่ไม่มีหน้าผมนะครับ ไม่มีหน้าผม นี่ครับนี่ห้องครัว นี่ เห็นไหม นี่แม่อ้อย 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 แม่อ้อย
แม่อ้อยตดไหมล่ะ
นี่ข้างนอก ข้างนอก
ถามแม่อ้อยตดปะล่ะ
ข้างนอก อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดไลค์
บอกให้กดไลค์กดแชร์
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ กดช่อง ฟูจิโช แชนแนล บ๊ายบาย